ดูด่วนทีมชาติไทยถล่มยับประเดิมซีเกมแต่มีปัญหาต้องแก้ขณะที่บุรีรัมย์ซัดแหลกกรรมการมั่วเสมอกงอันด้านอิชิอิระบาย บีจีแพ้เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับก่อนต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับต้องซุยขออัปเดตควันหลงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อยก็ เริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมแรกทีมชาติไทยของเราเปิดราชมังเจอกับติมอร์เลสเตนะครับซึ่งเกมนี้ทัพช้างศึกของเราก็ถล่มไปแบบขาดลอยหกประตูต่อหนึ่งครึ่งแรกอาจจะอึดอัดแต่สุดท้ายครึ่งหลังก็ขาดเลยนะครับยศกรบุรพายิงแฮตทริกเลยนะครับมงดีมากในเกมนัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับเกมแรกมันยากเสมอแต่ทีมชาติไทยน้องๆทุกคนก็ใช้ความใจเย็นค่อยๆบี้สุดท้ายติมอร์เนี่ยหวือหวานะครับในช่วงต้นเกมแต่สุดท้ายก็เป็นทัพช้างศึกที่เรียงหน้ายิงหกประตูรวดนะครับก็เป็นชัยชนะที่ขาดลอยประเดิมซีเกมด้วยความมั่นใจกับสามคะแนนก่อนที่จะลงสนามนัดต่อไปด้วยการเจอกับทางด้านสิงคโปร์ก็เป็นเกมสำคัญแต่จะเตะอีกทีนู่นเลยนะครับสิบเอ็ดธันวาคมก็เวลาอีกสักพักเลยแต่วันนี้ไปที่สนามนี่ก็ปรากฏว่าแฟนบอลเข้ามาชมมาเชียร์กัน เจ็ดพัน คนนะถือว่าไม่ขี้เหร่นะถือว่าก็ไปกันเยอะอยู่นะครับโอเคเลยก็อยากให้ไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆในเกมกับสิงคโปร์นะครับหลังจบเกมโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยก็บอกว่า สำหรับผลสกอร์ที่ออกมามองว่าติมอร์ก็สู้ได้ดีกดดันได้เยอะและโชคดีที่ช้างศึกไม่เสียประตูและมาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวรุกลงไปเพื่อทำประตูก็ เราเล่นเพื่อให้แฟนบอลมีความสุขนักเตะทุกชุดนี้ก็ทำได้ดีก็มีความกระหายชนะสำคัญแล้วก็นักเตะก็ได้รับเงินอัดฉีดจากมาดามแป้ง จำนวน ห้าแสน บาทในการชนะนัดนี้นะครับก็ถือว่ามีโอเคแหละก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับแต่ผมเชื่อว่าเกมเกมต่อไปน่าจะดีขึ้นสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับก็โอเคเลยกับสามคะแนนนัดแรก ถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่น้องๆลงไปก็สู้พอส่งอิกลาสส่งคณะคำยกลงมาเนี่ยก็เปลี่ยนเกมเลยอิกลาสก็มีส่วนร่วม ยิงได้คณะก็หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ยศกรก็มาตรฐานดีอยู่แล้วนะครับเกมกับสิงคโปร์น่าจะสมบูรณ์มากกว่านี้และการหลังจากมีเวลาฝึกซ้อมอีกพักใหญ่ๆเลยหลายวันเลยนะกว่าจะเตะอีกทีวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเลยนะครับส่วนเมื่อวานนี้ผมไปที่ซีเกมเนี่ยผมต้องยอมรับนะครับว่า การจัดการในครั้งนี้เหมือนว่าทีมชาติไทยของเราประเทศไทยของเรายังไม่ค่อยพร้อมนะ อย่างเช่นในสนามเมื่อวานเนี่ยคู่ระหว่างสปป.ลาวกับเวียดนามเนี่ยเครื่องเสียงก็ไม่ดังเลยต้องให้ปล่อยให้พวกเขาร้องเพลงชาติกันเอง แล้วก็เรื่องของการจัดการต่างๆการโปรโมทเหมือนไปไม่ค่อยถึงแฟนบอล อ่าเรื่องของไฟสนามที่โอ้โหมันบางหลอดขาดต้องไปเอาจากที่อื่นมาแล้วก็ไม่ติดทั้งหมดอีกโอ้โหมันมีหลายเรื่อง แล้วการปรับปรุงต่างๆใช้งบประมาณเยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ได้ดีเท่าที่ควรน่ะพูดตามตรงห้องนงห้องน้ำสนามต่างๆ เออนะดีอย่างเดียวย่าเนียน นอกนั้นคือแบบไม่ค่อยดีอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าภาพทั้งทีควรจะใส่ใจกันมากกว่านี้นะ ไม่รู้ว่าว่าพอถึงวันเปิดจริงๆจะพร้อมหรือเปล่าเนี่ย ฝากทุกฝ่ายช่วยกันหน่อยนะแล้วก็โปรโมทประชาสัมพันธ์กันดีๆหน่อยแฟนกีฬาชาวไทยจะได้ไปชมไปเชียร์กันเยอะกว่านี้อันนี้จากใจที่ผมไปที่สนามนะครับบรรยากาศมันค่อนข้างเงียบเหงาแล้วไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะเออแต่ดีว่าช่วงดึกๆพอ คนเลิกงานก็มาดูทีมชาติไทยแต่อยากให้เยอะกว่านี้ครับซีเกมเราเป็นเจ้าภาพทั้งทีนะคุณผู้ชม เออก็เป็นไงบ้างซีเกมเกมแรกใครไปที่สนามเจอปัญหาอะไรบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับเหมือนเห็นอย่างที่ผมเห็นกันหรือเปล่านะครับอ่ะก็นี่เป็นเรื่องราวของศึกฟุตบอลซีเกมนะครับนัดต่อไปเจอสิงคโปร์เตะที่ราชมังเนี่ยศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะมี TrueVisions Now แหละที่ถ่ายเป็นหลักๆแล้วก็เดี๋ยววันกับ พี พี ที วี ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าใครจะเป็นคนถ่ายจากนั้นขยับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลโชปี้คัพกันหน่อยนะครับสองทีมจากไทยลงเล่นปรากฏว่าไม่ชนะทั้งคู่นะครับเริ่มกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเกมนัดสำคัญเลยนะครับพวกเขาเปิดบ้านเจอกับกงอันฮานอยเกมนี้บุรีรัมย์จะแพ้ไม่ได้เพราะกงอันฮานอยเนี่ยคือคู่ต่อสู้ที่ลุ้นเข้ารอบโดยตรงบุรีรัมย์ก็จัดเต็มวิสโซลี่สุพนัทธีรทรนฤบดินทร์อ่าแล้วก็มีเคอร์ติสกู๊ดฮวนอีบิซ่า ประตูก็ฉัตรชัยบุตรพรหม ส่วนกงอันฮานอยของมาโนโพกิ้งเนี่ยเขาวางคือเหงียนกวงไฮดวนวันเฮาแล้วก็บราซิล เลโออาตูอาลันชีน่า คือบราซิลแม่งดีจริงแล้วต้องยอมรับว่าเริ่มเกมมาเนี่ยทางฝั่งของกงอันฮานอยทำได้ดีกว่าบุรีรัมย์นะคุณผู้ชม โอ้จังหวะการเล่นร่วมกันของบรรดาผู้เล่นบราซิลอ่ะแม่งเล่นจังหวะเดียวอ่ะอย่างเล่นลูกของเหงียนกวงไฮหลุดไปยิงก็น่าเข้าดีได้พี่บอยฉัตรชัยบุตรพรหมเซฟแต่ก็เซฟไม่ไหวเพราะว่าเจอเกมรุกของกงอันเนี่ยบราซิลหนึ่งสอง หนึ่งสองปุ๊บหลุดไปยิงเลโออาตูให้กงอันขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นกงอันก็มีโอกาสอีกเยอะแต่ก็ทำไม่ได้ บุรีรัมย์กว่าจะได้ลุ้นแต่ละครั้งมันช่างเหนื่อยเหลือเกินนะครับบอลของมาร์คแจ็คสันเนี่ยกว่าจะไปถึงข้างหน้าบอลกว่าจะถึงสุพนัทบิโซลี่เนี่ยยากเหลือเกินแต่ครึ่งหลังเนี่ยปรับมาก็โอเคขึ้นแต่ดันมาโดนใบแดงลูกนี้ก็ต้องยอมรับว่าโรเบิร์ตซูย่ำไปเต็มๆนะครับโดนใบแดง แต่กงอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งเนี่ยมันปิดเกมไม่เป็นมันเล่นบอลนำไม่เป็นมันยิงทิ้งยิงกว้างเยอะแล้วผมคิดว่าบุรีรัมย์ก็กลับมาได้และสุดท้ายบุรีรัมย์ก็มาได้จุดโทษบิโซลี่ยิงคมมาก ก็จบเกมหนึ่งต่อหนึ่งเสียดายนะถ้าตัวเท่ากันของบุรีรัมย์ชนะกงอันฮานอยมาโน่โพกิ้งไม่ไม่ไม่เคี่ยวเลยช่วงท้ายเกมนะครับเป็นบุรีรัมย์ที่เคี่ยวมากกว่าจริงๆเป็นผลเสมอที่ก็เอาตัวรอดได้นะ เพราะว่าเหลือสิบคนด้วยก็ได้หนึ่งคะแนนสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบผมว่าบุรีรัมย์การได้หนึ่งคะแนนกับกงอันฮานอยเนี่ยส่งผลดีนะคือถ้าแพ้มันเหนื่อยแต่พอมาได้หนึ่งคะแนนมาเนี่ยสองนัดจากนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยจะเจอกับเซอร์บูเอเซบูแล้วก็แทมบิเนสถ้าชนะทั้งสองนัดอะบุรีรัมย์โอกาสเข้ารอบสดใสเลยแต่ต้องชนะทั้งสองนัดนะ แต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะไม่มีนัดไหนที่ง่ายแล้วเพราะว่ามาตรฐานฟุตบอลไทยลีกตอนนี้เนี่ย อาเซียนสู้เราได้หมดทุกทีมแล้วก็ทั้งบุรีรัมย์ทั้ง บี จี สัปดาห์นี้ไม่ชนะเลยนะครับแล้วก็มันมีจังหวะปัญหาดราม่าเกมนี้ผู้ตัดสินเป่าค่อนข้างงงนะผู้ตัดสินญี่ปุ่นคนนี้นะครับโดยเฉพาะที่บุรีรัมย์เนี่ยติดใจคือไอ้ลูกที่ศาสลักไหประโคนเนี่ยโดนเลวันโตเนี่ยหมายเลขแปดสิบแปดของกงอันฮานอยกระโดดเข้ามาถีบที่หน้าอก เช็ค วี อาร์ เหลือเชื่อไม่โดนใบแดง ลูกนี้มันก็อันตรายพอๆกับโรเบิร์ตซูอะหลังจบเกมนะครับคุณกรุณาชิดชอบเนี่ยโพสต์ด่าผู้ตัดสินยับ ซึ่งเอาจริงๆลูกนี้มันก็ควรใบแดงในมองมุมมองของผมนะไม่น่าเกลียดจริงเข้าแบบโคตรน่าเกลียดอะไม่แปลกใจที่บุรีรัมย์เขาจะเดือดนะเข้าน่าเกลียดสุดๆอย่างลูกบิโซลี่เนี่ยก็ไม่ได้จุดโทษ เออนะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เดือดมากเวียดนามเจอไทยทีไรเนี่ยมันเดือดทุกทีแล้วโดยเฉพาะบุรีรัมย์เจอกงอันฮานอยก็ต่างฝ่ายต่างยังมีลุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ก็อยู่ในมือของตัวเองนะครับทั้งสองนัดเลยก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นฝ่ายเข้ารอบแต่บุรีรัมย์ได้หนึ่งแต้มเกมนี้เอาตัวรอดได้หลังจากนี้บังคับชนะทั้งสองเกมนะถ้าชนะได้ทั้งสองเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็จะมีเพิ่มเป็นเก้าคะแนนใช่ไหมตอนนี้มีสามใช่ไหมสองเกมมีเก้าคะแนนเออก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะเพราะโชปี้ครับเนี่ยตัวต่างชาติมันลงได้ไม่เยอะเท่าไทยลีกแล้วก็บอลเอเชีย มาร์คแจ็คสันก็ต้องไปปรับปรุงทีมให้ดีกว่านี้ส่วนอีกหนึ่งทีมโอ้โหน่าผิดหวังสุดๆสำหรับ บี จี ปทุมนะครับโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือแท้ๆก็ปล่อยมันหลุดไปบุกไปนำแทมปิเนสก่อนสองประตูต่อศูนย์นะคุณผู้ชมจำไม่ผิดสองประตูต่อศูนย์แต่สุดท้ายครับ อิชิอิแล้วก็ บี จี ครับเล่นบอลนำไม่เป็น ก็มาโดนแทมปิเนสโรเวอร์เนี่ยยิงแซงสามลูกลวด บี จี แพ้ครับโอ้โห ส่งผลให้ บี จี ยังต้องลุ้นเข้ารอบเหนื่อยต่อไปนะ บี จี โปรแกรมหนักนะครับ ผมว่าเล่นในบ้านเจอเซบูเนี่ยชนะได้แต่บุกไปเยือนเซเลงอที่ลุ้นเข้ารอบอยู่เนี่ยไม่ง่ายกับ บี จี ทรงนี้นะครับเล่นแลเหนื่อยๆนำแล้วติดชิวอีก โดนหลังจบเกมนะครับอิชิอิเปิดใจสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วอิชิอินะครับไม่ชนะใครมาหลายนัดติดต่อกันในไทยลีกเสมอระยองเสมอราชบุรีในเอเชียก็ตกรอบแล้วก็ในโชปี้คัพนำ สองศูนย์ สุดท้ายกลับมาแพ้ โดยอิชิบอกว่าเราทำประตูได้ก่อนถึงสองลูกแต่กลับเสียสามประตูรวดรวดอยากขอโทษและรู้สึกเสียใจต่อแฟนบอลทุกคน เขาบอกว่าทุกครั้งที่คู่แข่งมีจังหวะเขาคว้าโอกาสนั้นได้เราป้องกันไม่ได้นี่คือสิ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขเขาบอกว่าตั้งแต่มาคุมทีมได้ไม่กี่แมตช์ยังใช้จุดเด่นของนักเตะทุกคนได้ไม่ดีพอการเล่นโดยรวมยังไม่ดีอาจจะต้องกลับไปปรับปรุงอีกมากผมจะกลับไปดูวิดีโอและทำการบ้านให้ดีที่สุดเพื่อเตรียมตัวสำหรับสัปดาห์หน้าผมว่านักเตะ บี จี ทำไมผมรู้สึกเฉื่อย เทียบกับบุรีรัมย์เนี่ยบุรีรัมย์ก็เหลือสิบคน แต่เขาวิ่งสู้ทุกจังหวะสุพนัทวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด แต่ผมไม่ค่อยเห็นอะไรจาก บี จี ตอนเนี้ย ในมุมมองผมนะ เปลี่ยนโค้ชก็แล้ว passion ก็แล้วแต่ก็ปลุกนักเตะไม่ได้นักเตะที่ไปอยู่ บี จี ส่วนใหญ่ดูดิ เริ่มแบบเฉื่อยแล้วก็เริ่มมีความชิลเยอะผมว่านี่ต้องสิ่งที่ต้องปรับนะเพราะแฟนบอล บี จี ก็เซ็งอ่ะจริงไหมล่ะทีมใหญ่ขนาดนี้บางทีก็ต้องผลงานดีกว่านี้หน่อยก็ต้องรอดูว่าอิชิจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับอ่ะ แฟน บี จี แฟนบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับรวมไปถึงคลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ